วิถีกะเทยแก่ Beauty สวัสดีค่ะ มาแล้วกับตัวใหม่ล่าสุดนะคะ หลายคนห่างหาย hair care ไปนานนะคะ อันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดจาก Kerastase นะคะ กับ Kerastase Gloss Absolu นะจ๊ะ ชื่อมันบอกอยู่แล้วว่า Gloss นะคะ ก็คือทำให้ผมมันดูเงาขึ้นนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ยังให้ความชุ่มชื้นนะคะ ลดการชี้ฟูด้วยนะคะ เป็น anti frizz ทำให้ผมมันดูเด้งนะคะเออนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ เกิดได้ด้วยสารสกัดจาก rose wine นะคะ เป็นกุหลาบป่านั่นเองนะคะ เป็น wild rose in oil นี่นะคะนอกจากนี้ยังมี hyaluronic acid แล้วก็ glycolic acid อย่างนี้ด้วยนะคะนะคะเอาทั้งลายตอนนี้ออกมาหมดสี่ผลิตภัณฑ์นะคะ มีเป็นแชมพูนะคะนะคะ แล้วก็เป็น conditioner นะคะนะคะอีกสองตัวนะคะก็คือเป็นตัว serum in oil นะคะ เป็น drop นะคะตัวนี้นะคะ อันนี้ใช้หลังจากสระได้เลยนะคะ แชมพูครีมนวดแล้วก็อันนี้ใช้หลังสระได้เลย ส่วนใครที่ระหว่างวันนะคะ มีอาการผมชี้ฟูสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ เป็นสเปรย์นะคะ อันนี้เป็น leave-in นะคะ บำรุงในตัวได้เลยนะจ๊ะอืมนี่หลังจากใช้ไปแล้วนะคะฉีดบนหัวแล้วเป็นอย่างนี้เลยอืมเนี่ยสามารถลงนี้ได้เลยนะคะ มาลองกันได้นะคะกับ Kerastase นะคะลายใหม่ล่าสุดนะคะ Gloss Absolu นะคะ ทั้งสี่ผลิตภัณฑ์นะคะ อยากให้ผมเงางามนะคะ ไม่มีผมชี้ฟูนะคะทำให้ผมดูนุ่มรื่นขึ้นนะจ๊ะ มาดูได้เลยนะจ๊ะ กับ Kerastase Gloss Absolu จ้ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะจ๊ะ วันนี้ บ๊ายบาย เจอกันค่ะ